พอดีผมได้ไปเจอข้อมูลชุดหนึ่งมารู้สึกค่อนข้างน่าสนใจมากๆสำหรับผมแล้วมันดูเป็น pattern ดี ซึ่งข้อมูลนี้ไม่ได้มีงานวิจัยหรืออะไรมารองรับนะครับเพื่อนๆ เอาจริงๆ ฟังไว้เพลินๆสนุกๆละกันครับ ไม่ต้องซีเรียสมาก คือข้อมูลชุดนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นความจริงอยู่บ้าง และมันก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ผมเคยได้ศึกษาและทำคลิปไป คือเรื่องของ Mbti กับ Enneagram เขาบอกว่า Mbti แต่ละ type นั้นแบ่งได้ออกเป็น สี่ แบบคือ หนึ่ง the builder สอง the fighter สาม the rare สี่ Steve What อะไรคือ Steve ถ้าใครพอรู้ความหมายของคำนี้ช่วยอธิบายใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะข้อมูลชุดนี้ส่วนใหญ่มันค่อนข้างใช้ภาษาสแลงเยอะ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ทำการสำรวจมามากนัก แต่ผมว่าข้อมูลชุดนี้มันก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับ Enneagram ส่วนหนึ่ง Subtype ส่วนหนึ่ง และ Stereotype ของแต่ละ type อีกส่วนหนึ่ง แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละ type ในแต่ละแบบให้ฟังกันครับ คือ Intj เนี่ยเราก็จะนึกถึงคนที่มีภาพลักษณ์แบบเย็นชา เย็นชา นิ่งๆ ขรึมๆ ดูฉลาด ชอบวางแผนอนาคต แน่นอนครับว่า Intj หลายๆ คนก็มักจะเป็นภาพลักษณ์แบบนั้น แต่ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Intj ทั้ง สี่ ประเภทที่ได้เกริ่นไป คือ the builder the fighter the rare และ Steve ที่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร Intj แบบแรกที่เรียกว่า the builder นั้นน่าจะหมายถึง stereotype ทั่วๆไป คือ Intj แบบ the builder นั้นเป็นคนที่คิดหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน คือมันอาจจะไม่ใช่การคิดแบบฟุ้งเฟ้อนะครับ แต่มันเป็นการคิดแบบมีประเด็น สิ่งที่ต้องทำหรือเป้าหมายค่อนข้างหลายอย่าง เป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจคนรักในระดับที่ลึกมาก ๆ แต่เกลียดการแสดงออกว่ารัก มีความรับผิดชอบกับสิ่งต่างๆ สูง และคาดหวังว่าคนอื่นๆ จะมีความรับผิดชอบสูงเหมือนกัน การใช้ฟังก์ชัน C ซึ่งเป็นฟังก์ชันตัวที่ สี่ ค่อนข้างแย่ คนอื่นๆ เลยมักจะบอกว่า พี่ครับพี่ครับโฟกัสกับปัจจุบันบ้างนะครับพี่ Intj แบบ the builder ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง นอกจากว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะมีประโยชน์มากๆ ชอบวางแผนค่อนข้างมีกลยุทธ์ในการรับมือกับสิ่งต่างๆ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดมันค่อนข้างจะสอดคล้องกับความเป็น Enneagram เบอร์ ห้า และเบอร์ หก ที่จัดอยู่ในศูนย์หัว ถ้าอิงจากตัวละครในเว็บ Personality Database ก็คงจะเหมือนเบธฮาร์มอนใน Queen Gambit ที่เป็นคนเบอร์ ห้า หรือศาสตราจารย์สเนปในภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ที่เป็นคนเบอร์ หก พี่ครับพี่ครับแล้วเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าตัวละครแบบนั้นเป็น type นั้นจริงๆ ในเมื่อคนเขียนก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็น type นั้น ส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็คงมีหลาย ๆ จุดที่ตัวละครตัวนั้นๆ แสดงออกมาแล้วมันดูคล้าย ๆ กับ Mbti type นั้นมากที่สุด แล้วคนส่วนใหญ่ที่ชอบเรื่อง Mbti หรือ Enneagram ก็เห็นพ้องเป็นเสียงเดียวกันเท่านั้นเอง ถ้าทุกอย่างมันเป๊ะขนาดนั้นจริง ๆ คงไม่มีใคร mistype หรอกครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครเบธฮาร์มอนนั้นดูเป็นคนที่ใช้ทักษะกลยุทธ์ชั้นสูงในการเล่นหมากรุกและตัดสินใจสิ่งต่างๆ ค่อนข้างจะรอบคอบในการกระทำธรรมชาติของเบธนั้นคือมักจะมีแผนสำรองเสมอไม่ใช่แค่แผน สอง แผน แต่อาจจะวางไปถึงแผน สี่ แผน ห้า แผน หก เบธฮาร์มอนเป็นคนที่มักจะตรวจสอบตรรกะของตัวเองจากมุมมองที่มีเหตุผลค่อนข้างกระหายในการเรียนรู้โดยธรรมชาติ โดยเฉพาะเรื่องนามธรรม มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เบธฮาร์มอนเครียดมากๆ จนไม่สนใจโลก อยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยง เช่นการดื่มเหล้าสูบบุหรี่อย่างหนัก เลยคาดเดาว่าเบธฮาร์มอนอยู่ในสภาวะติดกริป แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเรื่องนี้ผมดูมานานมากๆแล้ว ไม่ได้ดูละเอียดขนาดนั้น เลยอาจจะไม่ได้เจาะลึกถึงรายละเอียดมากนัก แต่ก็พอคาดการณ์ได้ว่าเบธฮาร์มอนนั้นเป็น INTJ เบอร์ ห้า และใกล้เคียงกับ INTJ แบบ The Builder นั่นเอง ส่วนศาสตราจารย์สเนปในภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์นั้นที่คนส่วนใหญ่วิเคราะห์เป็น INTJ เบอร์ หก นั้นก็คงเพราะว่าสเนปไปเข้ากับฝั่งโวลเดอมอร์เพราะต้องการไปเป็นไส้ศึกให้กับดัมเบิลดอร์มั้งนะ ผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้ ซึ่งการวางแผนของสเนปนั้นค่อนข้างที่จะเข้าใจยากแม้แต่ตัวแฮร์รี่เองยังเข้าใจผิดว่าสเนปนั้นเป็นคนไม่ดี ซึ่งมันก็แน่นอนแหละครับ การแสดงพฤติกรรมบางอย่างของสเนปมันบ่งบอกแบบนั้นจริงๆ แต่เพราะอะไรคนถึงมองว่าพฤติกรรมแบบนั้นดูเป็น INTJ นั่นก็เพราะว่าสเนปดูสนใจกับเป้าหมาย หมกมุ่นในความคิดของตัวเองมากกว่าที่จะมาสนใจความรู้สึกของคนรอบๆข้าง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันคือการทำงานของฟังก์ชันนี้ และไม่เห็นการทำงานของฟังก์ชันฟรี ต่อมาคือสเนปนั้นมีความซื่อสัตย์และรักลิลลี่คนเดียว ตลอดไป ภักดีกับฝ่ายดัมเบิลดอร์มาตลอดถึงแม้จะต้องไปเข้าร่วมกับฝ่ายตรงข้าม ซึ่งดูค่อนข้างจะสอดคล้องกับความเป็นเบอร์ หก และตอนหลังหนังภาคท้ายๆก็มาเฉลยว่าจริงๆแล้วสเนปนั้นก็ห่วงใยและคอยดูแลช่วยเหลือแฮร์รี่อย่างห่างๆมาตลอด เพราะแฮร์รี่เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของลิลลี่ที่ตัวเองรักแต่ไม่เคยแสดงออกเลย ซึ่งมันค่อนข้างดูเป็นการใช้ฟังก์ชันฟรีที่เป็นค่านิยมภายในของสเนปนั่นเอง และนี่ก็คือตัวอย่างของ INTJ แบบ the builder ครับผม แบบต่อมาก็คือ INTJ แบบ the fighter ซึ่ง INTJ แบบ the fighter เนี่ยเป็นคนที่ชอบไปทำแบบทดสอบและ mistype เป็น ENTJ บ่อยๆ แต่ถ้ามี self awareness มากพอก็จะรู้ว่าตัวเองนั้นไม่ใช่ ENTJ คือ INTJ แบบ the fighter นั้นชอบที่จะไปใช้ฟังก์ชัน T ที่เป็นฟังก์ชันตัวที่ สอง ของตัวเอง คือชอบจัดการสิ่งต่างๆ และอาจจะชอบควบคุมผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเอง ขี้ประชดประชัน จะสามารถคิดอะไรต่างๆ ได้ก็ต่อเมื่ออยู่คนเดียว มีความเป็น extrovert สูง อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าอาจ mistype เป็น ENTJ ชอบที่จะคาดเดาว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต INTJ แบบ the fighter เนี่ยครับ ถ้าพูดถึงความเป็น extrovert สูงๆ เราก็จะนึกถึง Enneagram แบบคนเบอร์ สาม เบอร์ เจ็ด หรือเบอร์ แปด อะไรทำนองนี้ แต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่ INTJ เบอร์ หก subtype แบบ sexual จะเป็น INTJ แบบ the fighter INTJ แบบ the fighter นั้นถ้าอ้างอิงตัวละครจากเว็บ พี ดี บี หรือ Personality Database เนี่ย ข้อมูลอาจจะหายากนิดหน่อย เพราะคอมมูนี้ยังมีความเชื่อว่า type นั้นเป็นลักษณ์นี้ไม่ได้อยู่เลย เพราะฉะนั้นตัวละครบาง type ผมจะไม่ยกตัวอย่างมาวิเคราะห์ละกันครับ ถ้าผมไม่ได้ดูจริงๆ เดี๋ยวข้อมูลมันจะคลาดเคลื่อนมากเกินไป ก็เอาไว้ให้เพื่อนๆลองไปดูกันเองว่าตัวละครพวกนี้ดูเป็น INTJ เบอร์นั้นจริงๆ หรือเปล่า INTJ ที่ใกล้เคียงกับ The Fighter น่าจะเป็น Magneto จาก X-Men ครับ ที่คนวิเคราะห์กันว่าเป็น INTJ เบอร์ แปด ต่อมาคือ INTJ แบบ the rare ซึ่งน่าจะหมายถึงไม่ใช่ stereotype ตามแบบของ INTJ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆ ชอบเหน็บแนมคนรักของตัวเอง เป็นคนที่ต้องการเติมพลังงานด้วยการใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะมากๆ INTJ ประเภทนี้ค่อนข้างย้อนแย้งเพราะชอบผัดวันประกันพรุ่งแต่ไม่ชอบให้คนอื่นทำแบบนั้น ชอบทำแบบทดสอบและมักจะ mistype เป็น INTP มีฟังก์ชัน T ค่อนข้างสูง ซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจเพราะผมอิงจากประสบการณ์ของผมที่มีคนใกล้ตัวเป็น INTJ Jumper ที่ฟังก์ชัน T สูงจริงๆ ซึ่งผมค่อนข้างจะแปลกใจ แต่คิดว่ามันน่าจะเกิดจากหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนพลักษณ์ที่มันไม่ใช่แบบ stereotype หรือเกิดจากประสบการณ์ เกิดจากปม เกิดจากสภาพแวดล้อมที่เติบโตมาทำให้การใช้ฟังก์ชันนั้นไม่ได้เรียงตาม stack อย่างที่ควรจะเป็น และที่น่าแปลกใจอีกอย่างคือฟังก์ชัน Phi ค่อนข้างสูงเช่นกัน ถ้าถามว่าฟังก์ชัน Phi ก็สูง ฟังก์ชัน T ก็สูง และแบบนี้จะปกติหรือเปล่า มันก็น่าจะปกติถ้า INTJ คนนั้นเป็นเบอร์ สี่ เพราะเบอร์ สี่ ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะมีความสามารถในการตระหนักรู้ในตัวเองสูงมากๆ และถ้าจะให้อธิบายตามที่ผมเข้าใจก็คือฟังก์ชัน Phi ที่เป็นฟังก์ชันตัวที่ สาม มันอยู่ใน stack อยู่แล้ว ความเป็นเบอร์ สี่ มันจัดอยู่ในศูนย์ใจ INTJ ประเภทนี้เลยไปใช้ฟังก์ชัน Phi ซึ่งเป็นฟังก์ชันตัวที่ สาม อยู่บ่อยๆ ซึ่งทำให้เป็นคนที่มีค่านิยมภายในชัดเจน แต่ทีนี้ฟังก์ชัน T ซึ่งมันอยู่ใน stack Shadow Function ของ INTJ เป็นลำดับที่ หก ไอตัวฟังก์ชันลำดับที่ หก เนี่ยครับ มันมีหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ภายในความคิดของ INTJ คือมันมักจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์และปิดกั้นแผนการของฟังก์ชัน T ทำให้ INTJ ประเภทนี้มักจะเกิดความสงสัยในกระบวนการที่ตัวเองกำลังทำอยู่ INTJ ประเภทนี้มักจะลงลึกไปถึงหลักการเชิงตรรกะที่อยู่เบื้องหลังแผนนั้นของตัวเองอีกที ถ้าจะให้อธิบายรวมๆก็คือ INTJ ประเภทนี้อารมณ์ขึ้นๆลงๆ เข้าสู่ฟังก์ชันเงาได้ง่ายกว่า INTJ ประเภทอื่นๆ และเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความถูกต้อง ความเป็นเหตุเป็นผล เน้นไปที่ตรรกะจัดๆเลยก็ว่าได้ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะใช้มันมากกว่าฟังก์ชันนี้หรือ introverted intuition ที่เป็นฟังก์ชันหลักนะครับ ซึ่ง INTJ ประเภทนี้ผมไม่รู้จะอ้างอิงตัวละครไหนจากเว็บ พี ดี บี เพราะคอมมูนี้ไม่ยอมรับเรื่อง INTJ เบอร์ สี่ แล้วทำไมพี่ไม่ไปหาข้อมูลจากแหล่งอื่นล่ะครับ คือต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรรองรับแต่แรกอยู่แล้วว่าตัวละครไหนเป็น type ไหน ถ้าข้อมูลแหล่งอื่นส่วนใหญ่ก็เกิดจากการวิเคราะห์ของคนไม่กี่คน ผมเลยชอบเว็บ พี ดี บี ตรงที่เปิดโอกาสให้คนทั่วโลกมาแสดงความคิดเห็น มันทำให้เห็นว่าคนแต่ละคนมองมุมมองแต่ละมุมไม่เหมือนกัน แต่ทีนี้ถ้าคนที่มุมมองเหมือนกันวิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกัน มันก็น่าจะใช้อ้างอิงได้ดีกว่าแหล่งข้อมูลอื่นๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยึดหลักว่า type นั้นกับ Enneagram type นี้เข้ากันไม่ได้ก็เถอะ ในเมื่อมันไม่มีตัวอย่างผมก็จะไม่ยกตัวอย่างครับเพื่อนๆ โอเคครับมาถึงแบบที่ สี่ แบบสุดท้ายคือที่เขาเรียกกันว่า INTJ แบบ Steve ครับ คือ INTJ แบบ Steve เนี่ยเป็นคนที่คนอื่นชอบเข้าใจผิดว่า mistype เพียงเพราะการยิ้ม
อืม
What แต่ความจริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับเพื่อนๆ หลายคนไปติดภาพจำ stereotype ของ INTJ ว่าต้องนิ่งขรึมหรือยิ้มยาก ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลย เพราะ MBTI ไม่ใช่นิสัยและไม่ใช่บุคลิกภาพโดยตรง มันส่งผลก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำตัวตาม stereotype ใช่ไหมครับ คือ INTJ ก็คนเหมือนกัน มีสุขทุกข์เศร้าหัวเราะยินดีเหมือนคนทั่วๆไป คนเราโตมาในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน ปมและประสบการณ์ก็ต่างกันครับ INTJ แบบ Steve เป็นคนที่แสดงออกเหมือน extrovert เวลาที่อยู่กับคนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจ เป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งเหมือน the rare ที่ได้พูดไปแต่ต่างกันตรงที่ไม่ได้สนใจว่าใครจะผัดวันประกันพรุ่งหรือเปล่า INTJ ประเภทนี้เป็นคนที่ชอบสังสรรค์มากกว่า INTJ ทั่วๆไป แต่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่ดี เมื่อต้องทำงานหรือทำสิ่งต่างๆที่มีความซีเรียส และ INTJ แบบ Steve นั้นคือเป็นคนที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างล่วงหน้าก่อนที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับ INTJ ที่มี Enneagram เป็นเบอร์ เจ็ด เบอร์ สอง และเบอร์ เก้า ครับเพื่อนๆ คือ INTJ แบบ Steve เนี่ยค่อนข้างจะยิ้มง่าย ชอบสังสรรค์ ชอบผัดวันประกันพรุ่ง มันทำให้ใกล้เคียงกับ type ที่มีความเป็น Extrovert สูงและดูใจดี ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเบอร์ สอง เบอร์ เจ็ด และเบอร์ เก้า อย่างที่ผมพูดไป และการที่เขาบอกว่ารู้ล่วงหน้าก่อนที่จะเกิดขึ้น คืออันนี้ผมคิดตามหลักตรรกะของตัวเองนะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ไปโฟกัสกับฟังก์ชันนี้ที่เป็นฟังก์ชันหลัก แต่ถนัดไปใช้ฟังก์ชันอื่น ซึ่งไอตัว dominant function เนี่ยมันทำงานอัตโนมัติครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ไปใช้งานมันมาก แต่มันทำงานอัตโนมัติและค่อนข้างแรงกว่าฟังก์ชันตัวอื่นๆ มันเลยทำให้ INTJ ประเภทนี้ใช้ฟังก์ชันนี้ในการคาดการณ์สิ่งต่างๆ มากกว่าที่จะใช้เพื่อวางแผนอนาคต คืออาจจะไม่ได้ฝึกจุดแข็งของตัวเองมามากนะ แต่จุดแข็งมันก็เป็นจุดแข็งของ type นั้นๆอยู่ดีครับ INTJ ประเภทนี้ก็ไม่มีตัวอย่างเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปสังเกต INTJ รอบๆตัวดูกันเอาเอง เพราะเอาจริงๆ หลายๆ คอมมูนั้นแค่ INTJ เบอร์ สี่ หลายคนก็รู้สึกอกจะแตกตายแล้วเพราะรับไม่ได้ที่ type ไม่เข้ากัน ยิ่งเป็นเบอร์ เจ็ด ที่ดูยิ้มง่ายมีความสุขมันขัดกันจนรู้สึกว่าไม่อยากหายใจไปเลยครับ ถ้าใครมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือคนใกล้ตัวเป็น INTJ แบบไหนก็ลองมาแบ่งปันกันใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเพื่อนๆ
เออพี่ครับพี่ครับผมเนี่ยเป็น INTJ แน่นอนแต่ทำไมผมไม่ตรงกับที่พี่พูดสักอย่างเลยครับ
ผมก็ต้องขอบอกว่าผมไม่รู้ครับ ถ้าตรงทุกอย่างผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะข้อมูลมันไม่ได้มีอะไรมารองรับ ผมแค่เอาข้อมูลและประสบการณ์ส่วนตัวมาอธิบายให้ฟัง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับเพื่อนๆ ขอให้โชคดีกับการศึกษาและเรียนรู้ตัวเองต่อไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย